อ้าวสวัสดี
อยากรู้ยังไงก็ไม่บอก
สวัสดี ข้างนี้ข้างนี้
เราต้องถือว่าเราเหนือกว่าตลอด
ข้างนี้ ข้างนี้ด้วยเออ ข้างนี้ข้างนี้
ไม่บอกครับ
เออข้างนู้น
เอาเวลามาจะนับให้ดูข้อมูล4 ทุ่มสะดวกหรือเปล่า2 ทุ่มไม่ว่างผมนัด4ทุ่มครับ
ข้างนี้โอเค นี่คือแตง หนูกินแตงเป็นนะ กินเลย
ค่ะวิดีโอออนไลน์แค่ดูสั้นๆเดี๋ยวเอาวิดีโอให้ดู
กัดกัดกัด
ขอเป็นอาทิตย์หน้านะคะช่วงนี้จะยุ่งมากเลยกลับไปต้องนั่งฌานอีกผมไม่ยอมครับอาทิตย์หน้าไม่ยอมฮะแต่ถ้าวันเสาร์ไม่ได้เดินทางจะดูเสาร์นี้ได้เปล่า
กัดกัดลูกกัด
ผมบอกเลยว่าจริงๆคือดูวิดีโอออนไลน์นะคะถ้าหลังจาก2วันนี้หมดเวลาแล้วอ๋อยนะเพราะ grand opening สำคัญมากจะมีแค่คืนนี้แล้วก็วิดีโอจะหลังคืนเดียวที่เหลือเป็นรอบประชาชนวันนี้เป็นรอบคนรู้จักคืนนี้กับคืนพรุ่งนี้ได้กี่โมงแล้วแต่อ๋อยพี่ต้องไปแล้วพิมพ์มานะคะนะผมดึงกลับแล้วผมบอกเลยว่าผมจะไปแล้ว กี่ชั่วโมงครับพี่แถว 30ถึง 45นาทีค่ะ4ทุ่มค่ะพรุ่งนี้นะโอเคแล้วพบกันค่ะสดๆเลยต้องไงอ่ะเดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้ดูพรุ่งนี้สาธุขอให้น้องอ๋อยหาโอกาสเพราะพี่อยากทำเป็นคนมีบุญสาธุบ๊ายบายยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรความลับเยอะจัง
กินเรี่ยราดจะลูก หมาอะไรเนี่ยกินแตง ฮะ เฮ้ยหมากินแตงนั่นมีแย่งพี่เขาด้วย
ต้องได้ฌาน4ก่อนนะจึงจะได้